ตามหาเอา
ตามหายัง
ขายอย่าง
เอาคือสกัดดาวรุ่งแท้
เปิดโตซื้อๆ
ว่าว่าใจเขาลองเพลงว่าแม่นติ
ดนตรีเปิดโต
โอ้ตายแล้ว
ปาด
เอาสวัสดีพี่น้องนครราชสีมารอบที่ห้าร้อยสิบสองของปีนี้ค่ะ
ปาด เอา
โอ้ย
มาอย่างคือสิมาหลายก็มูแท้
ออกมาดูโพด
ปีปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ดิ
เออมาปีมามือละสองเทีย
เออ
มาคักมาแน่เอาขอบคุณผู้จัดที่บ่ให้มาล่ำหยุดงานกันแล้วกันมือนี้ค่ะ
ขอบคุณลาดเพื่อนสตอรี่
มื่อนี้
จ้า
เออ
เดี๋ยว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 ท่านประธานเพิ่งมาเปิดงานครับเชิญไปเปิดงานก่อนครับ
มา
เชิญครับเชิญเชิญ
ครับ
อ่าสวัสดีครับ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 
จะฟ้าเปิดค่ะ
อย่าง
เออ
ผู้จัดของน้ำมันไม่น้ำเหรอจ้า
เพิ่นเพิ่นไปเอามาแล้วเพิ่นเอามาแล้ว
จี
นะ
อันปุลูปี
ว่าไปอนาคอนดา
เมื่อเรามาสองพันลิตรแล้วพะนะ
เพิ่นเอามาอีกแล้วล่ะมาท่านเอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว
เอามาของเขามาหอดโอ้น้ำเพิ่นเอิ้นน้ำ
น้ำ
น่าไปหาผัวไปน้ำ
โอ้
ป้า โอแฟ
ในห้องน้ำ
เห็นใหญ่ๆบ่ได้ดิพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้
เป็นยังไง
มันมาของใหญ่
พวกมึงวิทย์
โอ้ป้าโอ้โอ้โอ้ป้าดมกันพ่อมาเนี่ยป้า
อ่ะ อ่ะต่อไปเป็นการสวนลิ้นครับบัดนี้
กสิได้สวนลิ้นอย่างเดียวละเขียวแล้วบ่มี
อยาก โอ้ยอยากหูเลี้ยงน้ำแถวบอกกันว่าอยากกับพ่อใดใดกับไอ้ายแล้วอ่ะ
บ่รู้เรื่องเลยค่ะ
เอา
เห็นแต่เงือกหนาใช่กันเออเออเออ
จ้ะเอามันมีเทคนิคดิ
เป็นไงล่ะ
หมอลำพี่น้องเว้าน้ำอยู่ตาราง
เออเออ
มันสิบ่ค่อยได้กินอ๋อค่ะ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 จำได้ปะคะจำได้ค่ะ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 
สรุปว่าจำเพิ่นได้ป่ะวะเนี่ย
ผู้ใดเอาลืมเหรอค่ะ
โอ้มันเป็นเทคนิคของหมอลำ
ค่ะพี่น้องคนละคนปฏิสงสัยอ๋อตลกเลียสนี่จี
เอาเอา
อ่าไปใส่อีกสองคน
ไปใส่ล่ะ
อยากสิบอกข้าวพี่น้องว่าเอ็มออน
โอ
เป็นยังไง้ล่ะ
ยเนาะ ว่าอยากสิเว้าเลย
เอาเอ็มออนเป็นยังล่ะ
เป็นฝียุคิตะเล่ค่ะเลยล่ะ
โอ้ ย บ่แม่นมันสีบ่ยั่งที่สะดอก ก็บอกคือสีไห้สีห้อง
ไอ้ไอ้ดึงเนี่ย
ฮะ
ไอ้ดึงไอ้หัวนั่นลาดไปใส่
เอาเจ้าพ่อโคราชไปใส่นี่บ่เห็นได้นี่เจ้าภาพเพิ่นนี่แม่
อ่า เฝ้าเมีย
เมียตีเนาะเมียตีเนาะขึ้นมาได้อล่ะเอ้ย
ยุ้ยยุ้ย
บ่รู้เลี้ยงรู้แล้วยังแต่งหน้าตลกเซย
ว่าโทษไผ่เด้
โทษภัย
นี่นั่งอยู่ข้างๆกันสิตายที่ไปยังยังบ่ผูกกันเบิ่งซุ่มนี่
คุณสุรินทร์บ่ค่อยปลุกกันตัว
โอ
เออ
เขาใส่จิตวิญญาณ
้ย ได้จิตวิญญาณ
ว่าฮอดยังแต่งตัวลูกแต่งแล้วฮอดยังออกมาออกมาหล่น
นั่งข้างกันแต่ว่าบ่เว้ากัน
มื่อนี้มื่อนี้โอ้ยยังมาสิออกมายังเห็นแต่พี่เห็นแต่พิธีก่อนปากหมายังเลยฮะ
โอ้ย
อะ
นี่แต่ว่าสงสัยนี่สงสัยนี่
หวาน
ปากหวาน
สงสัย
ไปหาสูตรเด็กหน่อยใส่มาใส่นี่
บ่แม่นสูตรเด็กน้อย
เอามันก็ตัวน้อยดีแล้วนะดอก
กับเราผู้ซ้ำนี่ล่ะ
มีสุดตีมน้ำมู
เออ
เออมันก็ขึ้นพอแต่หัวเห็นนุ่มมือนี่นะนี่
เออ วันนี้ขอบคุณทั้งที่ผู้จัดนำกันเรากันน้องนาวน้องตามครับ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณทั้งรับเจอุยของเราจากร้านโฟกพระนครโคราชและกับทีมงานครับมื้อนี้ได้นำคาราวานของระเบียบวาทะศิลป์นะครับมาหาปีหาน้องชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับในสำหรับมื้อนี้ขอบคุณ
โอ้ ครับผม
เมียค่ะ
ในหลายๆกันแล้วกันนะครับ
แล้วมื่อนี้ลืมอะไรเลยค่ะไอแม่ค่ะ
มองได้ละ
เอาดีใจแล้วอีพอเฮาเหรอเนาะ
โอ้ยพอเฮาเออเออ
แมนค่ะได้รับวัตถุโบราณแห่งชาติ
โอ้
ศิลปินมรดกอีสาน
เออมึงบอกว่าถือ
เออ
เอามาเป็นวัตถุโบราณติ
โอ้ย
ศิลปินมรดกอีสาน
เอามรดกอีสาน
แมน
อันไปรับอยู่ขอนแก่นหันแหม่
แมนครับ
ข่อยละว่าแม่นเราได้ย้อนว่าเราคือไดโนเสาร์
ว่าบาปพอ
พอคอยพอเกี่ยวเด้อ
นี่นี่นี่ผู้นี่ผู้นี่
ผู้ใด
นี่ต่อไปก็จะได้อ่าศิลปินแห่งชาติ
เอาคือสิได้
เอา สาขา
ชาติชั่ว
โอ้
ก็ว่าไปเนาะ
ยมึงกันเลยมาแล้วมาแล้วมา
ไม่ใช่มึงได้
ป้าดเหลี่ยมมงมงแต่ว่าพ่อ
ป๋า ป๋าเจอเลยครับป๋าได้ลงแป้งไหมหรือว่าจะลงรองพื้นอย่างเดียว
แม่
เออ
นั่งด้วยกันก็ไม่บอกกันว่าท็อปโชว์
เออเออเออ
กูเขียนปากอย่างดี
เออโอ้โหได้ลบไหมป๋า
ฮะ
ได้ลบออกไหม
อ่ะโทรศัพท์หันโทรศัพท์นะเบิ้งกลุ่มวงแน่บ่เป็นเบิ้งจากกลุ่มคลิปโป้
ลบแล้ว เดี๋ยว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 
ยังล่ะ
เออเออเออ
ไม่ยังเลยเนี่ย
เงินบาท
โอ้
ตลกดีไหมเนี่ย
เอาเศร้าเลยแต่ปีสี่เก้าหรอมุก
เอาบอกพี่น้องก่อนมือนี่เป็นแบบสคริปต์วัดหน้าแค่
เออ
เออ
เน้นเน้นเตย
แบบไหน โอ้เน้นเต้ย
นักไปทางเตยค่ะย่าๆกันไปเลยกับตำรวจมาสั่งเลิกก่อนมาเซเว่นเลย
เออ โอ้
ผู้ใดล่ะเนี่ยน้ำ
หัวอีตับ
เออเอา ผู้ใดนั่นผัวภัยอ่ะ
โอ้ตายตายลบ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 
น้ำโลกจริงๆ โอ้ยกินเหล้ายี่ห้ออะไรมาเมาแท้
เราทำทาซื้อ
ไม่ทำ
บ่พอจะว่าแผ่นดินไหวอยู่นี่ได้ขอแลนเมื่อวานเดี๋ยวนี้เด้ บ่ได้ดิ
เอาซองเบิ่งกันแล้ววันนี้ว่ามัน
ฉัน
มีการหงำกันเกิดขึ้นแล้ว
ฝาแฝด
งำเกินเกินเกินฉันถึงว่าฉันส่องกระจกเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน
เออเออป้าเดี๋ยวเราเอิดตะดุด
โอ้
ขอบคุณของฝากจากแม่ปุ้มจากขอบขอบคุณของฝากจากบ้านเต้านะครับ
ครับ
บ้านวันนี้วันมารับมารับขวัญน้องเต้าด้วยน้องเต้าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ครับ
วันนี้มาวันนี้มาถึงแล้ว
ไม่ยังนอกแบบ เออเออไม่ยังพอ
ครับครับครับ
ครับครับโอ้ครับ
เออ
กูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้
กูก็ขับไปอย่างนั้นแหละ
เอาจังน้อยพี่น้องก็ออกมาดอกมันตรงกับงานยาโม่พร้อม
ครับช่วงนี้ตรงกับงานในเมืองนะครับเป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวโคราชกันพ่อนะครับไปกราบสักการะนะครับองค์แม่ยาโมของเฮา
ได้ เอามาก่อนมวนก่อนกันแล้วกันในรอบนี้จากทีมตลกของเฮาไอเมกภาพพี่น้องมวน
นะครับ ครับช่วงนี้ พาพี่น้องฟ้อนจะน้อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยว
ค่ะ